สวัสดีพี่น้องชาว Thai ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Spore นะครับ โอ้โห เกมนี้ไม่ได้เลยครับ น่าเล่นอยู่แล้วเกมนี้ ให้เล่นตั้งนานแบบ มันให้เล่นตั้งนานแล้วแหละ แต่ผมมาซื้อเพิ่งมาแบบเพิ่งซื้อตอนนี้ครับ เพราะว่าเห็นมันลด เห็นลดเมื่อ ช่วงฮาโลวีน ผมเลยจัดซะ DLC ครบชุดครับ ก็ เล่นไปแล้วประมาณวันหนึ่ง ก็ไม่รู้ทิกมาอะไรหน่อยๆ อันนี้ดาวเก่า เดี๋ยวเราจะเล่นยันดาวใหม่แล้วกัน ดาวอะไรดี แต่ละดาวนี่ไม่เหมือนกันแล้วเนี่ย สภาพ เอาดาวนี้แล้วกัน ชอบสีเขียว เราสามารถ เลือกได้นะว่า เราจะเล่นแบบ ไปขั้นไหน แต่ว่าเราจะเล่นไปขั้นยัน นี่เลยครับ จะกินพืชหรือกินสัตว์ อะไรเงี้ย เราก็ เรียกกินพืชแล้วกันนะ แล้วก็ เนี่ย อันนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้ เพราะไม่มีอะไรมากครับ ไปผ่านไป ระดับ normal ครับ <coughs> ตั้งชื่อไป อีวัต 2 ถ้าชื่อซ้ำนี่ก็ไม่ได้นะ มันก็ว่าจะกะเซฟทับอะไรเงี้ย โอเค <laughs> เกมนี้มันมีเนื้อเรื่องของมันด้วยนะ แต่เป็นเรื่องแบบสั้นๆ การกำเนิดของเซลล์อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าผมเกิดมาจากดาวเคราะห์ <laughs> แล้วตกลงบนโลก <laughs> ก็แปลกนะ ระเบิดเป็นโกโก้คันเนี่ย ดาวเคราะห์ลงมาทีนี่แตกกระจาย เนี่ยครับเราคือเศษเซลล์ของดาวเคราะห์นั้นนะฮะ หรือเรียกว่าอุกกาบาตนั่นแหละ ก็เหมือนกับเซลล์ และการเกิดมีชีวิตใหม่ มึงเอาจะเป็นวิทยาศาสตร์เลยครับ โอเค DNA ให้เราฮะ ตามเก็บพวกพืชอะไรพวกนี้ กินพืช DNA อะไรเงี้ย ตัวเราจะได้แบบขยายพันธุ์นะครับผม แหม มีตัวอื่นด้วย เกะกะเว้ย กินกิน แต่ก็แปลกนะ ปากเราไม่มีต้อง3เซน <laughs> 3เส้น เป็นเส้นๆแล้วก็กิน เกม Spore มันหนุกเพราะตรงนี้แหละ ไอ้แบบ เรา ทำยังไงก็ได้ให้แบบเป็นอวตารของเรา อันนี้ก็มันจะสอนนะว่า เจอตัวใหญ่ไม่ควรสู้ <laughs> แต่มันก็สู้ได้แต่ว่า ถ้าสู้กับมันก็แบบต้องสู้ข้างๆอะไรเงี้ย damage มันแรง การโจมตีอะไรเงี้ยมันก็จะแบบถึกกว่าเราโตกว่าเหมือนปลาอยากกินปลาเล็กครับ โอเคนี่ ให้หาคู่รักนะ เธออยู่นู่นนะเราก็ไปตามครับ มันก็เหมือนกับการผสมพันธุ์นั่นแหละครับผม แต่ผสมพันธุ์นี่เร็วเร็วนะ ไปขยายพันธุ์เร็วเงี้ย <laughs> ตัวเมียนี่ย้ายใหญ่นะเฮ้ยเหลือเราตัวเมียวะไม่ออกไข่ ผมก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่ามันเป็นเพศอะไรกันแน่ นี่เราได้ ของใหม่มา ใส่เลยฮะที่จริงใส่ไอ้ ข้างๆก็ได้นะ แล้วจะกินถ้ากินก็คือกินข้างๆแต่เรากินนี่ดีกว่านะผมว่าน่าจะ work กว่า นี่ใส่ข้างนี้แล้วกันเหมือนหนวดปลาดุกดีครับ เลือกลายครับผม ลายนี้น่าจะสวยนะชอบสีเขียวครับ <laughs> โอเคพอได้ครับ อีวา2แล้วกันนะ ง่ายๆครับ ขยายพันธุ์อย่างเร็วครับ ตัวอื่นมันก็ไปหาอะไรกินต่อแล้วก็เราก็แบบเล่นมาเป็นลูกต่อครับ เฮ้ยไม่ให้กิน อย่าไปยุ่งค่ะ เราสามารถฆ่าพวกนี้ได้นะ แต่ต้องนี่ต้องแบบต้องให้โดนอุ้ยอุ้ยเวนแม่งเอ้ยตัวให้มันการเด็ก อุ้ยตัวใหญ่ไม่เอาไม่สู้ อีกนิดเดียวเราก็จะนี่แล้วครับ แล้วคิดสภาพว่าเหมือนลูกออนะฮะแล้วกลายเป็นกบครับ เราเริ่มตัว <laughs> พอเราเริ่มจะตัวใหญ่นะเหมือนก็เหมือนจะแบบเหมือนเราจะขึ้นบกอะไรเงี้ย เฮ้ยอย่าไม่เอา กินเยอะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ซิ่งไปหน่อย โอ้อย่าอย่าอย่า อย่าโอ้โหแม่งมาเป็นแก๊งเว้ย no no ตายแน่ๆ ตายแน่ๆไม่เอา ก็ติดอะไรวะติดนี่ว่าแล้วไปไม่ได้ ไม่เอาไม่เอา เรื่องนี้ริวจะไปยุ่ง นี่ โอ้ยเยอะไปไหนเนี่ย ตีกันเองดิ ตีกับเขาไหม เยอะไปไหนพวกนี้ ไม่เอาไม่สู้ ทะลึ่ง โอ้โห พวกนี้มันไม่ได้เลยฮะ แม่ง DNA พวกพืชนี่แม่ง เก็บไปกินหมดเลย เฮ้ยเอาวะ ไอ้ห่า โอ้ยตัวใหญ่มาไม่เอาไม่สู้ อร่อย ใหญ่แล้วมึงจะเอากู เอาเหรออุ้ย เอาอุ้ย ลืมไปปากมันเป็นนี่นี่วะ เอา ไว้ข้างๆกูไม่เอาแล้วแม่ง <laughs> มองไม่เห็นอยู่ไหนวะ อ๋อเจอละ โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย ผมว่าโดนงับทีเดียวว่าแต่ผมได้ไงเงิบแน่เลย สภาพ ไป จะเจอไอ้พวกนั้นไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา อุ้ยเวละเวละเวละ ตายเลี้ยวตายเลี้ยว อะไรใหญ่ๆแม่งข้างนอกอุ้ยอุ้ยยา โอ้ยโหเราน่าจะเจอไอ้ตรงนี้ตั้งนานแล้ว แต่มันไม่เจอว่ายไปว่ายมาไม่เป็นไรครับ โถ เจออะไรตอนนี้ มากินซะอิ่มเลยครับตอนนี้ ไม่มีใครมายุ่งด้วยขอบคุณครับ อร่อยแล้วครับชาตินี้ ไอ้มีตัวมายุ่งแล้วไอ้พวกนี้ โอ้ย เกะกะเว้ย ออกไป ออกไปจะกิน รำคาญ กินให้ใหญ่ครับ เดี๋ยวค่อยไปขยายพันธุ์ทีเดียวครับ มา โอ้ เอ้ย เออ มา ของกินเยอะจัดไป เออ เออ อย่าค่อยอย่าค่อยใจเย็น หลบไปเล็กไอตัวเล็กๆเนี่ย อร่อยครับ อ่ะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอเค ไปเราไปผสมพันธุ์เลยดีกว่าครับ อยู่ไหนวะ อันนี้เกะกะไปอย่าไม่เอา พอเจอคู่รัก เหมือนได้คุยแป๊บเดียวไม่ออกไข่ <laughs> อย่างไวครับ ไม่มีปีไม่มีคุย เราจะเพิ่มอะไรดีนะ อันนี้ตลาดกินเนื้อ ไม่มันมีน้อยนี่หว่า เราแบบนี้ไหม เอาหนวด เอาหนวดเอาไป เราเอานี่มันแทน อ่ะพอได้ แต่เราก็คือกินเนื้อแทนอันนี้ น่าจะ work อยู่นะ ตา เอาตา ก็ไว้ที่เดิมแหละ ผมว่า แล้วที่เหลือก็นี่ครับ แล้วเวลามีตัวอะไรเข้ามาใกล้ก็เสร็จ อะไรอย่างงี้ work อยู่เนี่ย เดี๋ยวลองดูครับ อะไรสู้เหรอ ดูน้ำค่าเยอะกว่า ดูน้ำมันก็เยอะกว่าเรานะ <laughs> อย่าไปกลัวครับ น้ำเราเยอะ อยู่ไหนวะพืช กินพืชมันก็มากินไม่ได้โอ้เจอตัวใหญ่ควายแมวทะลึ่ง อุ้ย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 แมวแมวมันเห็นเราแล้ว วิ่งดิวิ่งเอ๋ เพื่อนมันไปไหนหมดวะ โอ้ตายละอุ้ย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  ปาก นั่นปากเลยนี่ อุ้ยแมวแมว แมวอย่าอย่าอื้อ อื้ออุ้ย รู้จักคำว่าปลาแล้วกินปลาใหญ่จริงๆนะตอนนี้ เอ้ยโอ้ใหญ่กว่าเจอใหญ่กว่าไม่เอา ไม่เอา เจอใหญ่กว่าก็ไม่เอา พระเจ้า อะไร เก่าอะเก่าอะอะไร สู้แบบสู้สู้ สู้ดิ สู้อุ้ยแม่งข้างๆไปลืมไป กินพืชได้ไหมเนี่ย นี่นะนี่นะ เยอะโอ้ เฮ้ยโอ้โหแล้วเพิ่งเจอพืชตรงบนหัว สงสัยพืชเล็กนี่จะไอ้นี่จะกินไม่ได้หรือเปล่าหรือยังไงเดี๋ยวลองดูก่อน อ๋อกินได้กินได้ เอาไม่ได้ สงสัยผมก็ต้องเปลี่ยนปากแล้วมั้งไง เหมือนนั้นน่าจะไว้โจมตีอย่างเดียว แล้วกินสัตว์แล้วกินตัวอันไหนวะ กินตัวใหญ่เหรออุ้ยแทงกูจะเป็นหมาเลย เฮ้ยอะไรอะ เย้ ได้ของใหม่ครับ ว่ายไปว่ายมาได้เจอของใหม่ มึงนี่แทงกูเป็นปลาดุกเลย มานี่ แทงกูเป็นปลาดุกเลยเหรอ เย้ ได้อะไรมาใหม่นะสปีด เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนทีหลังครับ ไอ้นี่กินได้ไหมนะ อ๋อกินสัตว์ไอ้พวกสัตว์เล็กๆอะไรเงี้ยกินสัตว์ใหญ่น่าพอได้อยู่ เปลี่ยนปากที ไปไหนลูก อู้ยเหี้ย มึงไปไหนเนี่ย โหพอมันพุ่งทีแม่งพุ่งเหล่าไปนู่นเลยฮะ โอ้โห มา เดือดตักเหรอ เดือดตักเหรออุ้ยอุ้ยลืมดูตัวเองเลย ลืมดูตัวเองไปเลยว่าเคยมีครับอุ้ยอุ้ยข้างหลังหลังเอาไงครับเอาไงเก่าอะครับใหญ่จากไหนครับผม ใหญ่จากไหนครับ ใหญ่จากไหนครับผมมีหนามเยอะนะ กระตุด <laughs> เดี๋ยวข้างๆมัน พอกันที ผมว่ากินพืชดีกว่าแม่ง ถ้ากินสัตว์นี่มันลำบากหน่อยเพราะเราไม่มีแบบพุ่ง speed อะไรพวกนี้ด้วย หรือจะเอาแบบนี้ดีไหมหรือเอาแบบเหมือน ทำให้ speed มันไวๆขึ้นเดี๋ยวลองดูกันว่าเราใส่ได้เท่าไหร่ มา มันก็ไม่พออยู่ดีเว้ย เอาออกไป แฟะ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 นี่ พอได้มั้ง ต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ ไม่เอาละ กินธรรมดา work ละ แล้วก็ ข้างๆก็ไม่ได้ นี่อ่ะนี่อย่างนี้กันนั้น มันใส่ให้น้อยมากครับ เพราะว่ากินพืชอะถ้ากินพืชมันก็น่าจะเร็วอยู่ครับ ถ้ากินสัตว์อะไรเงี้ยมันจะช้าแล้วเราก็มีแค่เพิ่งได้แบบใส่คีบใส่ปีกให้มัน เนี่ยกินพืชผมน่าจะ work กว่าตั้งแต่เล่นมา เนี่ย ไวกว่าเยอะ แล้วถ้าเกิดเป็นแบบขึ้นบกอะไรเงี้ย ผมว่าก็ไปไล่กินชาวบ้านเขาอีกอะ ผมชอบเป็นมิตรมากกว่าเนี่ย ฆ่ามัน อุ้ยอุ้ยไม่ไหว ได้ skill ใหม่อะไร skill ไฟฉาย โอ้โห ว่าแล้วเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> ไปไหน ติดทางมันแน่เลยผมว่า อะไรอะไร ไก่หลับไปเฮ้ยกินพืชต่อครับ <laughs> เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่ตัวเล็กๆอ่ะมันน่าดินมันน่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งแหลมกว่าไม่เอา อ้าวเจอที่อุดมสมบูรณ์กว่าครับ เราอย่าเพิ่งแกล้งกันนะเพื่อนขอกินหน่อย อุ้ยอุ้ย ลุมอะไรตรงเยอะแยะเราเฮ้ย ออกไป ออกไป โอ้ยไม่เยอะกว่าช่างมันเรากินของเราไปก่อนอุ้ยอุ้ยมัน อุ้ยเจ็บแล้ว <laughs> ตายกี่รอบแล้ววะเนี่ยไม่ได้นับเลย ช่างมัน โอ้ย เจอไปไหนเนี่ย นี่แน่ อุ้ย ไม่เอาแล้วไปก็ได้ ไม่ยุ่งก็ได้ครับ แม่งโหดเรื่องนี้ขอกินหน่อยนิดๆก็ไม่ได้อุ้ยแม่งไววะ แม่งไววะ แมวแมวแมวเฮ้ย โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโดนช็อตโดนช็อต แม่งใหญ่ เดี๋ยว เดี๋ยวรู้เรื่องอย่ารู้เรื่อง ขอกินก่อนแล้วกัน นักเลงครับ <laughs> นักเลงจริงๆพวกนี้ นี่แน่ เยี่ยม ใหญ่แล้วผมเริ่มใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วไม่ใหญ่กว่าเว้ย อุ้ยอุ้ยไม่ใหญ่กว่าไม่เอาแล้วบินบินยังคงไม่หอยนะฮะ อย่ามายุ่งโอ้ ไปละ ไปครับไปผสมพันธุ์ดีกว่า <laughs> อุ้ย มาทั้งช้อนเมื่อกี้ผม ไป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 ไม่เอา ให้ตายเถอะโรบิน มาออกไข่ครับอันนี้ไฟฟ้าที่เราได้นี่ speed เร็วแรงกว่าเดิม ไอ้นี่ อันนี้ speed น้อยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนี่มันต้องอย่างนี้ครับ แล้วก็ อะไรดี มันกินเนื้อใช่ไหม อันนี้กินผลไม้ แล้วก็ไม่ต้องเพิ่ม speed มั้งเราเพิ่มแบบ นี่ไปแล้ว เร็วกว่า นี่แล้วกัน เป็นพิษ เวลาเราว่ายน้ำไปไหนมันก็จะแบบติดพิษอะไรอย่างงี้ด้วยครับ ถ้ามันแบบไล่มาไล่เราตามมาจริงๆอะไร นี่จะมีออร่าสีม่วงนะ แจ่มเลย ถือว่าใช้ได้ฮะ ไม่ของเรา ใหญ่แล้ว อีกนิดนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งไล่แทงอยู่ไม่เอาแล้ว เราหาเพื่อนของเราดีกว่าแม่ง อยู่ไหนก็ไม่รู้ครับตอนนี้ ผมว่า ตามยถากรรม หาไปเรื่อยๆอ่ะ อุ้ยดูดดูดดูมันดูด เพื่อนเรา เพื่อนใหญ่ๆมาไปไหนหมดวะหรือมันไม่มีให้เราวะ มันต้องมีสิ มันโดนพิษเราละ ไปไหนวะ ผมหาไม่เจอหายไปไหนไม่รู้ครับ เดี๋ยวผสมก่อนแล้วกัน เพราะ speed เวลาแบบมันเป็นทีละครั้งหนึ่งวิหนึ่งวิ เพราะว่าเอาคีบมาติดข้างๆมันจะแบบว่ายเรื่อยๆใช่ไหมล่ะพอว่ายไปเรื่อยๆเสร็จแล้วมีเทอร์โบช่วยอีกมันก็จะไวขึ้นหน่อย ผมว่างั้นแหละ ใส่นี่ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะแยะ อ่ะแบบนี้ พอได้ เนี่ยค่อยดูดีมีออร่าเนี่ย สีเหลืองไม่ต้องยุ่งกับมันนะ อ่ะ พืช ไอ้ดำๆนี่เรากินได้ด้วยเหรอ อ๋อเป็นลูกพวกนี้ อ๋อกินได้ด้วยโอเคไม่ว่ากัน ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง กินไข่กินไข่อย่าไม่ยุ่ง เฮ้ย เดือดนะน้อง กินไข่ได้กินไข่หน่อยแล้วกันนะ เก่าเหรอ ตรงไหนมีวางไข่กินไปเลยผมว่า นี่เจอไข่เคยมันนะเนี่ย ไข่มันนี่มันแปลกๆนะ แต่ก็ช่างมันกินเถอะ นั่น โอ้โหพอกินเสร็จเริ่มเกิดอาการมีสมองนะฮะ นะโอเค เราไปดูวิวัฒนาการของมัน <laughs> ไอ้เหี้ยตายกี่รอบ1 2 3ใช่ป่ะไม่ใช่เดี๋ยวมันตายเยอะกว่านี้ดิ ผมว่า เดี๋ยวดูกัน <laughs> ตายกี่รอบ1 2 3 3รอบอีกเหรอเฮ้ยเมื่อกี้ยังผมยังตายเยอะอยู่เลยนะ <laughs> มันบอกอย่างนี้ก็ตามยถากรรมไปฮะโอเคเดี๋ยวเราจะได้ไปขึ้นบกแล้วครับผมก็ เดี๋ยวสร้างตัวละครอันนี้เลยกันขาเลยกันฮะ อันนี้พวกนี่ดีกว่า สัตว์น้ำ เราต้องประเด็นคือสร้างขาให้มัน ขาใหญ่ๆอะเราชอบ อย่างนี้แล้วกันครับ <laughs> เล็กใหญ่ได้ครับ ผมชอบตรงที่มันแบบ มันสร้างได้ตามใจเราอะผมชอบอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยเหมือนเคโรโลเลย <laughs> ขามันก็ยืดไป ธรรมชาติหน่อยครับ อย่างเงี้ยแหละ เข่าหน่อยไหมเข่าหน่อย เข่าหน่อยแบบนี้ย่อๆหน่อยฮะ เจ๋งแหละ อย่างเงี้ยผมชอบ ตาเตอเนี่ยใหญ่ไป เปลี่ยนตาครับ นี่ตาอย่างงี้ตาอย่างงี้ ตาเดียว แบบนี้ตาอย่างงี้น่ารักน่ารัก อย่างเงี้ย <laughs> นี่ก็ตาเหล่ไป ถ้ามองข้างๆใช่ไหมเอามองข้างๆ ค่อยดูดีมีราศีหน้าไม่หมองนะ ข้างๆมันปรับได้ไหม อย่างเงี้ย นี่เหมือนงาช้างครับ เนี่ยตั้งอย่างงี้ตั้งอย่างงี้ มีเขาเดียวครับรอเลย นะอย่างเฟี้ยวครับ โอเรโอ5 บาท โอเคถือว่าใช้ได้ครับอย่างเงี้ย มันต้องอย่างเงี้ยดิ ขอบคุณเปลี่ยนลายครับ เลือกลายตามสบาย เฮ้ยลายนี้ลายนี้สวยดีพี่ นี่ เป็นคนชอบสีเขียวฮะ ไป ได้เวลาขึ้นโบกแล้ว <laughs> สกรีนจะไม่มาเลย ไอ้ข้างล่างนี่คือตัวละครที่เราจะได้เจอนะฮะ <coughs> นะอุ้ยน่ารักอะเนี่ย <laughs> ตุ๊กตา <laughs> บองแบลดีฮะ เรียกพวกขึ้นฝั่งครับถือว่าเยี่ยมครับ โอเค ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ กับเกม Spore นะ บ๊ายบาย